คนดุสิตาลัยเรากำลังจะเช็คเอาท์นะครับ นี่ฮะ แล้วเราจะคิดถึงที่นี่ทุกคน ลูกๆไปไหนหมดแล้ว8ตัวมีแต่เจ้าเยนตัวเดียวตรงนี้เจ้าเยนที่ตัวแม่เหรอ ตัวพ่อชายผู้มันอ๋อตัวพ่อมันโอเค จ้ะ นะฮะนี่ มีสนปะการังทุกคนนี่ฮะ นะฮะทุกคนเลิศไหมจริงๆน่าจะขึ้นไปถ่ายตรงสระว่ายน้ำอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ นี่ฮะ เฟือง นะฮะ นี่จ้ะบรรยากาศ เดี๋ยวเดินไป นี่ฮะจักรยานเราจอดตรงนี้นี่ฮะ พ่อบ้านใจดีมากแม่บ้านใจดีมากทุกคนน่ารักมากเลยทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศนะฮะ ขอบคุณมากนะครับบริการน่ารักมากเลยที่นี่ดุสิตาลัยทุกคนใกล้กับวัดวชิราลงกรณ์วัดในหลวงแล้วก็มีหลายวัดเนาะวัด มีวัดถ้ำไก่แก้วตรงนี้ไม่ไกลลงไปก็ถึงแล้วแล้วก็วัดวชิราลงกรณ์นี่รู้จักแล้วก็ไปอีกเป็นวัดถ้ำไตรลักษณ์ไงโอ้ตรงนั้นคือมีโอกาสต้องเข้าไปเพราะว่าถ่ายแต่ด้านในไม่ได้เข้าไปในถ้ำวันนั้นไปเช้าเกินเขาก็เลยยังไม่เปิดถ้ำเลยทุกคนอันสรุปถ้าเกิดเรามาดุสิตาลัยนี่ได้เที่ยววัดด้วยเนาะแล้วก็เมื่อวานก็ไปชาบูชาบูนางในได้ไปสวนทุเรียนได้ไปเห็นสวนทุเรียนบ้างก็ยังตรงเนี้ยแม่บานเย็นตรงนั้นนะโอ้โหข้างหลังมีคลิปนะไงเมื่อวานลงไปแล้วใช่ไหมเห็นต้นแล้วยังต้นทุเรียนเนาะเยอะมากเลยงั้นเดี๋ยวผมขอไปก่อนขอบคุณมากครับพี่ครับโชคดีนะครับฝากบอกแม่บ้านด้วยครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเดินลงไปตรงนี้ครับผมโชคดีครับ เนี่ยเราไปทางซ้ายก็ได้ แล้วก็ทางขวา นะครับ นี่ นะครับ ที่นี่น่ารักมากทุกคนและนี่คือใครสนใจโครงการดุสิตาลัย นะฮะ 1.95 ล้านบาททุกคนติดต่อได้เลยนะมีอะไรบอกต่อสิ่งดีๆเราต้องบอกต่อกันให้ทั่วโลกรู้ชาวโลกจะได้รู้มาเที่ยวกันเพราะว่าบางทีเวลาเรามาเขาใหญ่อะรีสอร์ทเป็นร้อยเลยนะทุกคน นี่ฮะพระนาคปกอันนี้เป็นในส่วนของ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไตรโลกแต่ถ้าเกิดวัดถ้ำไตรลักษณ์จะเข้าไป ออกทางนี้เลี้ยวซ้ายเข้าไปเรื่อยๆได้เลยเลยมัธยมวชิราลงกรณ์ไปแล้วก็ เลยทางที่จะแยกไปชาบูชาบูนางในอะฮะ ก็จะเป็นวัดถ้ำไตรลักษณ์ทุกคนซึ่งถ้ำสวยมาก นะฮะถ้ำสวยมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้มา วันนั้นเวลาเรามาแถวปากช่องนึกถึงดุสิตาลัยได้นะฮะเราแวกตรงแถววัดวชิราลงกรณ์เขาเรียกตรงนี้หมู่บ้านวชิราจะมีตลาดนัดตอนเย็นๆน่ารักมากทุกคนน้ำพริกอร่อยมากซื้อน้ำพริกกะปิมาอร่อยมากแล้วก็ หาของทานก็ได้นะฮะทุกคน หาของทานก็มีน้ำเต้าหู้ตอนเย็นๆอร่อย แต่ว่าน้ำเต้าหู้ที่นี่เนี่ยจะราคาสูงกว่าที่กรุงเทพนะบางเจ้าอ่ะ สมมุติถ้าไม่ใส่เครื่องเนี่ยนะฮะถุงละ10 บาท ถ้าใส่เครื่องก็13 บาท แต่ถ้ากรุงเทพเนี่ย7 บาท 8 บาทเองอะไรเงี้ยฮะแต่ตอนเช้าๆก็มีน้ำเต้าหู้ที่ราคาถูกกว่าก็มีนะฮะแต่ไม่รู้อร่อยป่ะนะฮะก็ต้องลองชิมดูบางเจ้าก็ต้องอร่อยด้วยถูกไหม อร่อยด้วยแพงด้วย แล้วก็ถ้าอร่อยด้วยถูกด้วยยิ่งดีใช่ไหมฮะนี่ฮะเราเดินลงมาถนนกำลังจะพัฒนาขึ้น นะฮะตรงนี้ กำลังจะปูคอนกรีตทุกคน เนี่ยฮะตรงทางเนี้ยเลี้ยวขวาก็วัดถ้ำไก่แก้วเลี้ยวซ้ายก็ออกไปวัดวชิราลงกรณ์แล้วก็ตรงไปเห็นไหมตรงนู้นหาถนนมิตรภาพ ก็จะเห็นตัว M แมคโดนัลล์โอ้โหตัว M แมคโดนัลล์นี่ทำให้นึกถึงบรรยากาศเมืองนอกนะใครไปนั่งกินแมคโดนัลล์เขาบอกว่าสามารถเห็นมณฑปนะฮะพระนาคปกของถ้ำ อะไรนะเขาเรียกเขาน้อยที่ขึ้นไปตรงวัดวชิราลงกรณ์ที่มีต้นไม้ของพ่อฮะ ในหลวงร.10เคยมาปลูกไว้เมื่อ40 ปีที่แล้ว 40 ปีที่แล้วท่านก็เพิ่งจะอายุเท่าไหร่20เท่าไหร่27ใช่ไหม ประมาณนี้ นะเป็นมกุฎราชกุมารแล้วตอนนั้นนะฮะ นี่ฮะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไตรโลก ทุกคน เด็กๆน่ารักนะฮะว่าพรุ่งนี้ จริงๆมีงานสอนบังเอิญเขาติดโควิดเมื่อเช้านี่เองสาบานได้เขาไลน์มาบอกว่าที่สถาบันนะฮะ เขาติดโควิดกัน ก็เลยปิดฮะพรุ่งนี้ก็เลยเปลี่ยนแพลนนิดหน่อยว่าแทนนี้วันนี้จะเข้ากรุงเทพ และมีสอนช่วงเย็นก็เลยงดหมดเลยหาวันนี้ นะฮะงดหมดพรุ่งนี้กับวันนี้งดนะฮะแล้วก็เลยอาจจะแวะที่สระบุรีไหนๆก็ไม่ไกลจากปากช่อง ใช่ไหมฮะอาจจะไป โชคชะตาเห็นไหมให้เราได้ ไปสระบุรีทั้งๆที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ว่าไงลูกนี่หาถ้ำไตรโลก จ้าอย่ากัดนะลูกนะ ไม่กัดลูกไม่กัดลูกนี่หาเดินตรงมา ตรงนี้นะฮะก็จะเลี้ยวซ้ายไปก็ วัดวชิราลงกรณ์เลี้ยวขวาก็นี่ฮะ เห็นแมคโดนัลล์ไหมนี่เลยตัวใหญ่ๆเนี่ยฮะนี่ตลาดนัดตอนเย็นนะทุกคน นี่ที่หนองน้ำแดงนะครับทุกคนตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องนะครับ นี่ฮะใครจะตามไปนะฮะ ชาบูชาบูสาขาปากช่องนะครับนางในทุกคน ไม่ไกลฮะจากดุสิตาลัยไป กิโลกว่าๆปั่นจักรยานไปเมื่อวานมีความประทับใจได้แวะสวนทุเรียนแม่บานเย็นโอ้ยไม่น่าเชื่อเนาะเห็นไหมอะไรบางอย่างมันโชคชะตาอะไรบางอย่างเราไขว่คว้ามาถูกไหมฉะนั้นถึงบอกว่า มันฝืนไม่ได้นะบางอย่างเราอยากจะไขว่จะคว้า มันไม่ได้นะ ใช่ไหม บางทีมันก็ต้องเปิดโอกาสให้เราอะเนาะให้เราได้ทำดี แล้วก็ให้คนอื่นได้ทำดีเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับอยู่ตลอดเวลาประมาณอย่างนี้ฮะบางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้ให้เราอาจจะเป็นผู้รับใช่ไหมฮะแล้วก็เขาอาจจะไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรแต่ก็ถือว่าเป็นความดีงามที่เราเปิดโอกาสให้เขาได้ทำความดีด้วยนี่ฮะวัดถ้ำไก่แก้วทุกคน350 เมตรเมื่อวานไปมาแล้วแล้วก็นี่ฮะดุสิตาลัย ซึ่งเรียกว่ารีสอร์ทของ นะฮะ ดุสิตาลัยอยู่บนจุดนี้ฮะ วัดวชิราลงกรณ์เข้าไป ขึ้นเขาแก้วดูพระนาคปกไหว้พระแก้วมรกตนะฮะ นี่ฮะเดินตรงไปทุกคนก็จะเจอ ที่รอรถตู้เพราะว่าเราไม่ได้ขับรถไง ว่าจะไปเรียนขับรถซะหน่อยนะฮะเผื่อจะได้แบบ มีรถคันเล็กๆสักคันหนึ่งเก๋ๆขับเล่นนะฮะแต่อย่างที่บอกแหละ มันเป็นความเคยชินไปแล้วนะฮะว่าเราเดินทางแบบอย่างเงี้ยฮะ ไปไหนทำหลักสูตรที่ไหนที่ไหนว่างตอนไหนไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะ ใครจะไปฟังลูกนิมิต งานบุญบอกต่อนะฮะที่ตำบลพญาเย็นฮะ อันนี้น้ำเต้าหู้ที่ปิดกิจการไปแล้วนะฮะไม่ขายฮะ นี่ตลาดนัดตอนเย็นของหมู่บ้านวชิราที่นี่ เรียกว่าถ้ามาดุสิตาลัยเนี่ยเดินชมวิถีชีวิต ไปชมธรรมชาติสวนทุเรียนไปกินชาบูนางในโอ้ยครบถ้วนไหว้พระที่วัดเห็นไหมฮะ แล้วก็ไปเขาใหญ่ได้ก็ไม่ไกลกันมากแล้ว จากจุดนี้ เห็นไหมฮะเซเว่นไปที่ไหนที่นั่นก็คือมีความเจริญไปถึงนะฮะไร่ข้าวโพดหวานปากช่องเขาจะลือชื่อเรื่องข้าวโพดหวานนะฮะแล้วก็น้อยหน่าเนื้อดีฮะ แล้วก็มีเขาใหญ่อยู่ปากช่องด้วยใช่ไหมเป็นหลักทุกคนรู้จักแล้วก็มีหินอ่อนหลากสีไง นะฮะอัญมณีที่มีชื่อของที่นี่ นะฮะนี่บรรยากาศเดินไปอีกนิดเดียวจะเป็นทางเข้าจริงๆเรานึกว่าวัดเลยนะตอนแรกเข้ามาปรากฏว่าต้องมาข้างในก่อนถึงจะถึงเข้าบริเวณวัดอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ ข้าวโพดหวาน ต้นมะขามก็แบบ นี่ฮะทุกคนมะขาม ข้าวโพดหวาน แต่มะขามโคตรเปรี้ยวเลยนี่ เราเก็บตรงนี้กิน เปรี้ยวมาก นี่ฮะเราก็เดินลงมา เหมือนกับตอนที่เราเดินเข้ามาวันแรก มีโรงพยาบาลด้วยนะจ๊ะ สรุปก็คือดินแดนตรงนี้นะฮะดุสิตาลัยเนี่ย นอกจากจะมีที่เที่ยวสวยงามมีวัดมีโรงเรียนและมีโรงพยาบาลครบถ้วนมีชุมชนมีตลาดฮะ สุดยอด เห็นไหมฮะแมคโดนัลล์ ตัว M ใหญ่เริ่มเลยซูมเข้ามาสิฮะ แต่มือถือเครื่องนี้ซูมไม่ได้ทุกคน นี่ฮะทุกคนด้วยพระบารมีวัดนะฮะด้วยที่พระองค์ วัดของท่านนะฮะวัดของในหลวงร.10ใช่ไหมฮะวัดวชิราลงกรณ์ทำให้เราได้ หยุดอยู่ตรงหน้าวัดตรงนี้เลยทางเข้าจะเป็นแบบนี้ทุกคน ซึ่งทำให้เราเห็นดุสิตาลัย ก็เลยไม่นึกว่าวันนี้จะมีโอกาสนะดีๆแบบนี้โชคดีมาก นะฮะหมู่บ้านแถบนี้โชคดีมากมีวัด มีที่พักดีๆมีน้ำใจไมตรีแล้วก็มีอาหารอร่อยแซ่บๆอยู่นะฮะซ่อนอยู่ชาบูนางในแซ่บมาก น้ำเต้าหู้ก็ มีนะมีร้านสองร้านนะที่เราเจอ ชอบกินน้ำเต้าหู้ไง นะครับทุกคน ก็เลย มันเป็นอะไรที่เบาท้องนะฮะนี่ค่ะ จะเห็นว่านี่คือ ถนนมิตรภาพเข้ากรุงเทพเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไปตัวเมืองปากช่องสถานีรถไฟ นี่ฮะประตูวัดที่อยู่ไกลไปอีก800 เมตรถึงจะเข้าประตูวัดจริงๆนะฮะเราจอดรถรอกันตรงนี้ได้เลย รถตู้จะผ่านตรงนี้ตลอดเลยทุกคน นี่ฮะที่นั่งรอ นี่ครับทุกคนแมคโดนัลล์ตรงนี้ตัว M ใหญ่ๆบังอยู่ ดุสิตาลัย900 เมตร